มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่นี่แทบจะพัง น้ำชีนี่มีความหลัง คิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่น เมื่อก่อนมีสุข เดี๋ยวนี้พี่ทุกข์แทบล้มทั้งยืน เจ็บปวดดวงใจสุดฝืน ขวัญยืนเจ้าเปลี่ยนแปรไป ขอฝากเสียงเพลงกล่อมบรรเลงไปหาจันแรม ว่าคนที่เคยหอมแก้ม ยังรักจันแรมไม่มีเปลี่ยนใจ เพราะคนปากมากจึงทำให้จากน้องแรมไปไกล คนเหมือนกันยามกันทำไม ผู้ดีหรือไพรก็ตายเหมือนกัน เกลียดแสนเกลียด พี่นี้ไม่ว่าอะไร ส่วนลูกที่อยู่ในไส้ เจ้ากลับทำลายมันได้แจ่มจันทร์ ข้าลงน้ำชี โอ้น้องพี่ทำได้ไงกัน ทำไมเธอไม่ฆ่าฉัน ลูกอยู่ในครรภ์จะรู้เรื่องหรือ แม่สาวจันแรมคงสุขใจแสนนะจ้าสามวัย ที่ได้ฆ่าลูกในไส้ ทิ้งลงน้ำไปให้คนเขาลือ ช่างไม่กลัวบาป หากคนเขาทราบคงแช่งกันฮือ สันดานบาปหยาบช้านี่หรือฆ่าลูกด้วยมือ ไม่กลัวบาปกรรม มันบ่แม่นน้ำชีดอกพี่น้อง น้ำชีต้องอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเกิดอาจารย์คม อันนี้น้ำสาอยู่นาซื่อดอก <laughs> เลาะหาหูเอียนครับพี่น้อง อืมมาเลาะหาหูเอียนนะครับ แต่ว่าสานี่บ่มีดอก เพราะว่าน้ำหงไม่ครับ น้ำไม่ คืออยากกิน ผัดเผ็ด ต้มเปรตปลาไหล ออมเอียน จักสิพ่อฮู้บ่พ่อฮู้ครับพี่น้อง ถ้าพ่อฮู้กะ มีสิทธิ์ลุ้นครับ เพราะว่ามันกินไว้ครับ เอาเบ็ดมาใส่ได้พี่น้อง เอาเบ็ดมาใส่นะครับ เบ็ดตั้งแต่สมัยอยุธยาครับพี่น้องครับ พุ่นครับ สานั่นแต่ก่อนมันเคยมี แต่ว่าสานี่กะ น้ำมันหงไหม น้ำหงไหมก็คือ ลุงเพิ่นเป่งออกจากไฮนี่ครับพี่น้องเป่งออกจากไฮนั่นครับรวมมาใส่นี่ครับพี่น้อง จอด รถมอเตอร์ไซค์ไว้พุ่น ย่างมาพี่ มาเห็นน้ำมองนี่ คือสีเขียว งามแต่สันดอก มาคือน้ำซี่แท้ <laughs> คิดพ่อเพลงของร้อยเอ็ดเพชรสยามครับ น้ำชีงความหลังโอ้ยเนาะ มากันกับผู้สาวก็ถือคน กีดกันถือคนขัดขวางถือคนใส่ลายก็เลยหนีไป หนีไปพัน มีอย่างกันซะแล้วบัดที่เนี่ยตั้งท้องตั้งใส่แล้วผู้สาวครับตั้งท้องตั้งใส่พ่อตา ผู้ชายหนีไปแล้วพัน ขึ้นหน่อยขึ้นไงตัวป้าโถมึงเห็ดกูท้องแล้วมึงหนีตัวนี้ กูสิเอาไว้เห็นยังลูก ตัดสินใจขาลูกครับโยนถิ่มลงในแม่น้ำชีครับกลายเป็นบทเพลงน้ำชีความหลังที่คงความเป็นอมตะนะครับ มีหลายคนนำมาลองไหมนะครับ แต่ว่า อาจารย์คมกับฟังตั้งแต่เวอร์ชันของต้นฉบับนะครับส่วนมากนะครับนั่นคือร้อยเอ็ดเพชรสยามตอนนี้เพิ่นกะ เสียชีวิตไปหลายปีแล้วพี่น้องแต่ว่าบทเพลงน้ำชีความหลังยังคงความเป็นอมตะอยู่ มีบ่วะ <laughs> มีไหมวะ อ้าว ไปถือยังอยู่ละ โอ้ยเนาะได้แต่บาดแต่แผลเถอะเนาะ สงสัย ตำไม้บอกอย่าบอกว่าตำตะปูนะ ถ้าตำตะปูนี่เป็นบาดทะยักนะ ครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ้งมุมมุมปุ่นกันครับ ปลากล้วย ปลาตุย ใบคือเหลืองเนาะ สงสัยคู่ลู่หนีมาอยู่หลายครับ มันก็อยู่น้ำสิละพี่น้องครับธรรมดาก็เลย ปีกายนี่เอาอยู่หันครับ มุมนั่น บ่มี บ่ทันได้มาจ่อหูบ่หู มันสูญพันธุ์แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งฟังฝุ่นพี่น้องครับสิไปเบิ่งฟังฝุ่นดอก หามันพอ บ่พอแล้วก็แล้วไป ถือว่า มาสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็แล้วกันแต่วังหันครับพี่น้องครับลมมาแห้งแห้งครับ พัดใบยูคาลิปตัส ห่วย ว่ามันสิลม แต่ว่าลมลักษณะนี้มันมันลมหนาวเด้พี่น้องครับมันคือจังลมพายุ พายุส่วนหนาวว่าง <laughs> อย่าเป็นพายุส่วนหนาวอยู่ ครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมมีหยังได้ดูดิอืมรอหาหูเย็นนึงมาอืม เอา พ่อกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องมื้อนี้พระท่านไปใส่มาใส่ดอกขี่รถออกมาทงไห้ทงหน้าเล่นซื้อๆนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนพี่น้องครับความเจ็บยะสะได้ความไข่ยะสมีครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วคุณถ่ายมาทำไมล่ะ อ้าวก็มันไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรถ่ายผมก็ถ่ายคุณก็ดูไปสิ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ